เพาะผลไม้กันแล้วพาไปเพาะสัตว์เลี้ยงกันต่อนะครับ ชมธุรกิจเพาะพันธุ์นกเขาใหญ่แฟนซีสีสันสวยงามครับ ที่ฟาร์มเลี้ยงนกบังดุล ชาวบันนังสาเรง จังหวัดยะลาครับ ซึ่งได้เปิดฟาร์มแล้วก็เพาะพันธุ์จำหน่ายนกเขาใหญ่ สายกุกนกต่อแล้วก็นกเสียงครับ เกือบ หนึ่งพัน ตัวแบบครบวงจร ก็สร้างรายได้หลักหมื่นบาทขายได้ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศครับ โดยธุรกิจเพาะพันธุ์นกเขาใหญ่แฟนซีเนี่ยของนายอับดุลเลาะห์แมเราะหรือว่าบังดุลอดีตครูจ้างวัย สามสิบสี่ ปีครับ ไม่เพียงแค่สร้างรายได้งาม แต่ว่ายังเป็นตัวอย่างของการต่อยอดจากความชอบสู่อาชีพ จนประสบความสำเร็จอีกด้วยครับ โดยเริ่มจุดประกายจากการที่เขาไปเห็นคุณพ่อเลี้ยงนกเขาป่า แล้วก็มีคนมาสนใจซื้อ ทดลองเพาะปลูกขายเองบ้าง เพาะพันธุ์ขายเองบ้าง เริ่มจากราคาตัวละ ห้าสิบ บาทเมื่อ สิบ ปีก่อนปัจจุบันก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ จนมีสีสันหลากหลายเหมือนนกแก้ว แล้วก็เสียงขันที่โดดเด่นกว่าธรรมชาติครับ แหมอยากได้ยินเสียงจัง
ครับ
<laughs> โดยบังดุลพัฒนาจากนกป่าที่มีเสียงขันกุกสองกุกนะจินตนาการนะ ให้มีเสียงขันยาว
อืม
สามถึงหกกุก
โอ้โฮ
<laughs> จากกุ๊กกุ๊กเป็นกุ๊ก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 
กุ๊ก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  อา
ยาวๆหน่อยไปจนถึง เจ็ดสิบ กุก
หา
สูงสุดเลยนะเออ หายากมากนะครับ เพราะว่าต้องใช้การเพาะพันธุ์เฉพาะเท่านั้นทำให้นกเขาฟาร์มนี้เป็นที่นิยมในตลาดทั้งในและก็ต่างประเทศ ทั้งเวียดนามที่มีพ่อค้าเข้ามารับซื้อ อินโดนีเซียที่ต้องจัดส่งไปผ่านทางเรือจังหวัดสตูล ส่วนช่องทางการขายนั้นนะผ่านออนไลน์ก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube บังดุล แล้วก็เพจ Facebook นะครับ โดยราคาเริ่มต้นที่ลูกนกอายุประมาณ หนึ่ง เดือนตัวละ ห้าร้อย บาท ไปจนถึงหลักหมื่นบาท
โอ้โฮ ยิ่งถ้าเกิดเป็นตัวแชมป์เนี่ยเขาขายกันหลายหมื่นเลยนะ
อ๋อ
เออ
น่สำหรับผู้สนใจครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ขึ้นหน้าจอนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง หรือว่าเข้าไปที่ฟาร์ม ซึ่งอยู่หลังโรงเรียนบ้านมะนังบูโย ตำบลมะนังสาเรง หมู่ที่สอง อำเภอเมืองจังหวัดยะลาครับ อยู่ที่โซนเส้นหลักถนนสาย สี่หนึ่งศูนย์ มุ่งหน้าไปที่เบตงครับ
อา เบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วนะครับ
โอ้โห ครับ
ก็เรียกได้ว่าจริง ๆ แล้วการเลี้ยงนกเขาเนี่ยถือว่าเป็นวิถีชีวิตของคนไทยเลยนะ คือนอกจากเพื่อความสวยงาม อะ เพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วนกพวกเนี้ยสร้างสุนทรียะด้วยเนี่ยนะ
ครับ ใช่
ถ้าเกิดสมมุติว่าตื่นมาแล้วมีเสียงนกร้องนิด ๆ หน่อย ๆเนี่ย
อ่า
อาเป็นการแบบสร้างสุนทรีลมที่ดีทีเดียว
กุ๊กกุ๊กเหรอ
อา ไม่ เป็น เจ็ดสิบ กุ๊กเลยเมื่อกี้
อะ
<chuckles>